สวัสดีครับเพื่อนๆวันสบายๆแบบนี้เราก็มาหาเรื่องเล่นไอ้เหม็นกันหน่อยครับเพื่อนๆบังเอิญในแอดมินเนี่ยนะครับเพิ่งจะรู้นะครับว่าจริงๆแล้วไอ้ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยนะครับโอ้ตายแล้วมีต้นกำเนิดมาจากนครกำแพงเนาะ <laughs> โอ้ยงามไส้
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ส่วนตัวนะครับก็คิดว่าคงไม่มีใครที่จะคาดคิดหรอกนะครับว่าไอ้นครชาวกาวเนี่ยนะ <laughs> โอ้ตายแล้ว แหมมันจะมีก๋วยเตี๋ยวหลอดรับประทานกันโบราณโบราณมาหลายพันปีนะครับวันนี้บอกก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นจริงอย่างที่มันมโนมันนึกกันหรอกนะครับไอ้เรื่องเหล่านี้มันเพิ่งจะเกิดมาตอนในยุคที่ไอ้พวกนี้มีกาวบูดดมนะครับ <laughs> โอ้ คราวนี้ก็ละเมอลมคิดไปเองว่าเป็นของตัวเองเพราะอะไรล่ะครับเอาไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับไอ้พวกเส้นเหล่านี้ต้นกำเนิดมันมาจากชาวจีนพ้นทะเลนู่นครับเพื่อนๆที่เอามาแพร่หลายอยู่ในประเทศของบ้านเราเมืองเรานะครับแต่ชาวกาวมันอาศัยช่วงชุลมุนนะครับที่บ้านมันเมืองมันเนี่ยห้ามหั่นกันเองแล้วก็อพยพหนีตายมาอยู่ในบ้านเราเมืองเราแล้วคราวนี้ก็มาเป็นแรงงานนะครับมันก็อาศัยช่วงจังหวะที่มันเป็นแรงงานเนี่ยนะครับแหมรู้สูตรนะครับผิดบ้างถูกบ้างก็เอาไปทำรับประทานค้าขายอยู่ที่บ้านมันเมืองมันนะครับนี่คือที่มาต้องบอกก่อนที่เท้าความมาสยืดสยาวเนี่ยเดี๋ยวไอ้ลูกหลานชาวกาวที่มันมาเกิดมาโตในบ้านเราเมืองเราเนี่ยพอผ่านเข้ามาแล้วมันก็จะมาคอมเมนต์บูลลี่ด้อยค่าแอดมินนะครับ <laughs> ว่าไปหัวเราะเยาะเย้ยถมถุยมันทำไมโอ้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอนคอมเมนต์ได้มาไม่มากนะครับเราก็ฟังพอหอมปากหอมคอนั่นแหละครับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่นะครับอย่าไปคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงอะไรเลยช่างหัวมันเถอะนะครับ <laughs> ไวงามไส้ประสาทโกจะเสียนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งอาหารโบราณของชาวเขมร <laughs> โอ้ไองามไส้ อะไรก็โบราณนะครับนี่ประเทศเพิ่งสงบไม่นานเองนะครับเพื่อนเพิ่งจะมีทานกันเมื่อไม่นานมานี้เองแหมไอ้พวกนี้ก็อ้างโบราณไว้ก่อนนะครับจริงๆนะครับผู้ที่มีสิทธิ์ในการกล่าวอ้างว่าเป็นของโบราณโบราณเนี่ยจริงๆควรจะเป็นชาวจีนนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ชาวกาวนะครับ <laughs> โอ้ตายแล้วแต่เนื่องจากไอ้พวกนี้มันดมกาวจนเพี้ยนนั่นแหละครับโอ้ตายแล้วเห็นอะไรไม่ได้เลยเอะอะก็โบราณโบราณและไอ้คำว่าโบราณเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้คิดเองนะครับมันมาเป็นแรงงานอยู่ในบ้านเราเมืองเราครับเพื่อนๆแหมมันก็สงสัยว่าทำไมเท่าแก่ที่เป็นนายจ้างของมันชาวไทยเนี่ยเอ๊ะค้าขายดีจังหันไปดูอ๋อมีคำว่าโบราณไอ้พวกนี้ก็เลยเอาคำว่าโบราณเนี่ยนะครับกลับบ้านกลับเมืองมันไปด้วยนะครับแล้วคราวนี้ใช้พร่ำเพรื่อเขาเพื่อน <laughs> โอ้ตายแล้วไอ้งามไส้ กลายว่าโบราณมั่วโบราณปลอมนะครับโอ้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาปลอมความคิดเห็นที่สองมีเพียงชาวกัมพูชาเท่านั้นที่คิดค้นวิธีทำอาหารที่ยุ่งยากและสลับซับซ้อน โอ้ยปัญญาอ่อน มึงมาลอกเลียนแบบเขาเพราะมึงเป็นลูกจ้างนะครับโอ้ตายแล้วเมื่อก่อนมันยังนั่งดมกาวบูดแล้วก็ทานเองบ้าอยู่เลยครับเพื่อนๆ โอ้ยงามไส้ แล้วเพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่ามันทานเองบ้ายังไงไอ้พวกนี้ต้องบอกก่อนสุกเอาเผากินครับเพื่อนๆเผาอย่างเดียวนะครับแหมมันเห็นว่าเฮ้ยเอ๋งเนี่ยมีอาการแปลกๆทำไมน้ำลายฟูปากตาถลือกถลนนะครับมันก็เลยเอามาเผาทานนะครับเนี่ยและติดเชื้อเอ๋งบ้าเป็นยังไงล่ะครับเพื่อนๆล้าลานเข้าไปทั่วโลกเลย โอ้ยงามไส้ ยังมีหน้ามาบอกว่าเป็นกรรมวิธีบ้าบออะไรของมึงอีกโอ้ประสาทกูจะเสียนะครับหุ้นซวย ความคิดเห็นที่3เส้นใหญ่ห่อถ้าเป็นต้นฉบับต้องมาจากกัมพูชาเท่านั้น โอ้โหตายแล้วเลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนนะครับมึงนั่งดมกาวเน่ากับแป้งเปียกบูดมึงไปเหอะนะครับโอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสีย ต้นฉบับที่ไหนกันนะครับเราก็รู้อยู่ว่าไอ้แหล่งกำเนิดอย่างเส้นก๋วยเตี๋ยวและกรรมวิธีในการทำทั้งหลายเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือมาจากชาวจีนโพ้นทะเลนะครับก็คือทั้งกรรมวิธีและการทำนะครับแต่เนื่องจากสภาวะแวดล้อมและก็พวกผักนะครับต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนนะครับเราจึงมีก๋วยเตี๋ยวหลอดกำเนิดขึ้นในบ้านเราเมืองเรานะครับส่วนไอ้ชาวกาวไม่ได้ไปเอามาจากเมืองจีนนะครับไม่มีชาวจีนอพยพไปบ้านมันเมืองมันเพราะมันแห้งแล้งกันดารนะครับมันทานตัวเองบ้านนะครับชาวจีนเขาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะ โอ้ยงามไส้ ประสาทกูจะเสียนะครับและที่ไอ้ชาวกาวเนี่ยนะครับมันเอาไปทำค้าขายในบ้านเมืองมันได้ก็เพราะมันมาเป็นลูกจ้างอยู่บ้านเราเมืองเรานี่แหละครับแล้วมันก็เอาสูตรพวกนี้กลับไปนะครับ โอ้ยงาม
ใช่
มันจะมาโบราณบ้าบออะไรล่ะครับเพื่อนๆของมันเพิ่งมีกินมาไม่พอ40 ปีเองนะครับแหมที่ไอ้ชาวกาวมันได้ไปก็ยังไม่พอ20 ปีเลยมั้ง โอ้ยตายแล้ว มึงก็ละเมอลมดมกาวคอมเมนต์ไปเรื่อยนะครับโอ้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้โรดตาป้อนเห็นที่4กัมพูชาเท่ากับครัว
ความคิด
รอก โอ้ยปัญญาอ่อน ประสาทกูจะเสียนะครับบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าก่อนจะดมกาวบูดกับเป็นเปียกเน่าเนี่ยให้มึงอาบน้ำด้วยเนี่ยแล้วมึงนั่งดมกาวบูดแล้วก็ดมกลิ่นเต่าตัวเองไปพร้อมๆกันเป็นยังไงครับอาการมันร้อนนะครับแหมเพราะกลิ่นตัวมันแรงนะครับเนี่ยมันก็เลยไม่รู้ว่าสรุปที่มันนั่งดมอยู่กาวบูดหรือขี้เต่ามัน <laughs> พอคอมเมนต์ออกมามันก็จะหลุดหลุดหลอนหลอนรั่วๆแบบนี้แหละครับเพื่อนๆโอ้ตายแล้วมึงจะเอาโรคอะไรล่ะไอ้เหม็นแหมครัวโรคมึงอะโรคเกาต์โรคเบาหวานโรคความดันมึงจะเอากี่โรคแล้วโอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสียนะครับแหมแต่ละคอมเมนต์เนี่ยพายแอดเหมือนจะรู้นะ โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้ว่าวขี้โม้
ความคิดเห็นที่ 5 เคยเห็นชาวเสียมขโมยไปขายแพร่หลายในกรุงเทพส่วนตัวฉันคิดว่ารัฐบาลกัมพูชาควรขึ้นทะเบียนเพื่อป้องกันการถูกเพื่อนบ้านขโมย <laughs> โอ้ยปัญญาอ่อน มีแต่พวกมึงนั่นแหละข้ามมาเป็นแรงงานแล้วก็ลักขโมยสูตรไปนะครับโอ้ประสาทกูจะเสียนะครับทั้งที่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแม้ไอ้พวกนี้ยังทานเอ่งบ้าแล้วก็นั่งดมกาวบูดแล้วก็ทานข้าวต้มเกลืออยู่เลยครับเพื่อนๆทำไมไม่เอาไอ้ข้าวต้มเกลือกาวบูดแล้วก็เอ่งบ้านเนี่ยแหมขึ้นทะเบียนลงบันทึกไปเลยว่าเนี่ยแหมอาหารนะครับหลักของชาวกาวหรืออาหารประจำชาติไปเลยวะเนี่ย <laughs> โอ้โหประสาทกูจะเสียแหมเดี๋ยวนี้พอมีการมีงานทำมีเงินมีทองขึ้นมาหน่อยเนี่ยแหมเหม็น ทำเป็นลืมอาหารหลักของประเทศตัวเองเลย <laughs> โอ้ยงามไส้ส่วนตัวนะครับคิดว่าอาหารที่ตกแต่งแบบนี้นะครับไม่มีรสชาติอะไรหรอกเพราะมันใส่ไปมั่วครับเพื่อนๆเราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับว่าไอ้ชาวกาวทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่และเกือบทั้งหมดเลยนะครับลิ้นมันเป็นลิ้นทาสนะครับ <laughs> ทานอาหารที่ดีๆมีรสชาติเข้มข้นแบบบ้านอื่นเมืองอื่นไม่ได้หรอกนะครับเต็มที่เข้าปากก็กลืนนะครับ <laughs> ส่วนที่เราเห็นเนี่ยไอ้พวกนี้มันเน้นตกแต่งสวยงามนะครับมีไว้เพื่อเคมอาหารบ้านอื่นเมืองอื่นเขานะครับสุดท้ายไอ้พวกนี้ก็จะวนเวียนกลับไปทานเอ่งบ้ากับกาวบูดเหมือนเดิมเพราะอะไรล่ะครับเอ้าถ้าหากว่ามันเลิกทานเอ่งบ้าได้ทุกวันนี้หมาบ้านเราเมืองเราจะหายไปไหนได้ทุกวี่ทุกวันเนอะ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาป้อนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้EP นี้แอดมึงกราบขอบคุณก๊วนมึนตัวยงทุกท่านนะครับและขอตัวลาไปก่อนโอ้กูไม่ไหวมึงนี่เป็นเยอะในเหม็นเยอะกว่ากูอีก
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง